ขนมจีนแกงพะแนง มาจ้ะพี่น้องเฮ็ดพะแนงเองพะแนงหมูเนาะจ้ะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ๊ะมา แซ่บๆนำกันคือเก่าพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับป้าอ้วนส่วนแซ่บคือเก่าเนาะจ้ะด้วยขนมจีนแกงพะแนงเฮ็ดเองแล้วใหม่ๆแบบแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มีไข่ต้มน้ำ อืม เหี่ยปากเหี่ยข้างอยู่แล้ว กินแกมกับดอกหอม ครับ อืม แกงใส่บะเขือพวงพี่น้องเอ้ย แกงกันใส่บะเขือพวงแซ่บแซ่บ อืม ยศ <laughs> อืม อืม ไม่ได้หยิบขึ้นมา เอ้าลูก เอ้า อืม ไข่ต้ม กินคู่กับแกงพะแนงสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แกงพะแนงหมู เฮ็ดแล้วใหม่ๆหอมๆเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บแห้ง <laughs> เพื่อกระโยชน์ดีดีดอก อืม ก็อ่อนลืมมากระดาษทิชชู่มา อืมเนาะ กระดาษทิชชู่อยู่ในบ้าน แบ็คกราวด์ดีมากเลย <laughs> ไม่กวดก็บ่เก็บออก ขออภัยด้วยจ้ะ อาจจะบ่เหมาะสมแต่ว่ามันบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆจ้ะ แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย อืม นัวมาก ปากเพิ่นกันน้อยๆซะดอกพุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นใส่ดู ใส่เต็มซ้อนปูรูพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย อืม ใส่คำใหญ่โพด อืม แบบ อืม แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยมาเด้อแซ่บๆน้องกัน อืม กินมาแล้วดอกพี่น้อง ก็สิได้ลาไปอีกแล้วเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชม